สวัสดีค่ะ จันทิมา Travel Channel นะคะ ก็ตอนนี้จันทิมาก็มาอยู่ที่ Land Court Hotel ค่ะ อ่า อันนี้โรงแรมก็ไม่แพงมากนะคะ ก็แต่ว่ามี Wi-Fi แล้ว ทีวีตู้เย็นน้ำอุ่นในห้องค่ะ เรียบร้อย พอเรากลับจากโมสเลงมาถึงโรงแรมก็ฝนตกพอดีนะคะ ก็อันนี้เพื่อนๆถ้าอยากจะมาเที่ยวนะคะ พนมเปญก็มาพักที่นี่ได้เลยค่ะอ่า Court Hotel ค่ะ Land Court Hotel นะคะ ก็ห้องก็สะดวกสบายค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ ห้องนะคะ ก็ห้องน้ำสวยงามค่ะ น้ำอุ่นนะคะ
มีรองเท้าด้วยเหรอรองเท้าใส่
นะคะ
ใน ในห้อง
มาตรฐานสากลค่ะ ที่นี่เป็นโรงแรมที่มาตรฐานสากลนะคะ ก็จะมีทุกอย่าง นะคะ ความสะดวกสบาย ที่นอนค่ะ
ห้องห้องน้ำแบบนี้ใช้ของฝรั่งนะ
ค่ะ
ห้องน้ำมีทั้งแบบ
อันนี้เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ
มีแบบ กระดาษ
ก็โรงแรมนี้ใช้เนื้อที่คุ้มค่าค่ะ
มีโจทย์มีดูหน้าดูโลโก้ก่อนเอาดูโลโก้
ราคาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์
อันนี้ก็คือ ยี่สิบ เหรียญนะคะ ยี่สิบเหรียญ
ไม่รู้ว่าวัน
ยู เอสดอลลาร์ค่ะ ยี่สิบ ก็สมมติว่า สี่ สี่ แปดร้อยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ นะคะ นะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะมาเที่ยวพนมเปญนะคะ ก็มาพักได้เลยค่ะ ที่นี่สะดวกสบายค่ะ มีครบนะคะ ห้องก็ไม่แพงจนเกินไปค่ะ อยู่ในใจกลางเมืองพนมเปญเลยนะคะ
แม่น้ำนะโน่นเลยวันนี้จะมี ดีวันนี้ฝนตกนะ
ก็อันนี้เราก็ อยู่ติดหน้าต่างค่ะ
ที่นั่งเล่น
ห้องติดหน้าต่าง
มีที่นั่งเล่นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็
ที่นั่งเล่นนั่งชมวิว
มีที่นั่งชมวิวนะคะ เห็นไหมคะ
แบบ
เนี่ยค่ะ เป็นระเบียงค่ะ ด้านนอก ก็จะเป็นถนนคนเดินอะนะคะ เป็นถนนคนเดินค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการมาเที่ยวกรุงพนมเปญค่ะ โรงแรม Land Court Hotel ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จันทิมา Travel Channel ค่ะ